สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม kokohida นะครับ วันนี้อยู่กับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับเซิร์ฟ 467 นะ เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อีจิโกะขาวจะมาให้สุ่มนะครับ ซึ่งผมจะมาสุ่มวันสุดท้ายนะ แต่ก่อนอื่นผมจะพาไปดู trick เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ว่า วันที่ กิจกรรมใช้จ่ายมา ผมทำอะไรบ้างนะ ตอนนี้มีร้านค้าอุราร้านด้วยนะครับ งั้นซื้อร้านค้านี้ก่อน ผมจะซื้อเป็นโทเค็น30 อันนะครับ แล้วก็เบนโตะ ส่วน2อันนี้โทเค็นปลุกตื่นกับ แหล่งอาวุธวิญญาณนี่ผมจะยังไม่ซื้อนะครับ2อันนี้นะ แล้วก็ ทริคก็จะมีเหรียญนะครับ ตอนตามปกติถ้าไม่มีกิจกรรมใช้จ่ายมาผมจะซื้อ2ครั้งนะ แต่ว่าถ้ามีใช้จ่ายผมจะซื้อเพิ่มเป็น4ครั้งนะครับ ก็22ครั้งเป็น40หยกนะครับ แล้วก็ เซเลเทครับ จากปกติที่ผมซื้อเศษแดงอย่างเดียวนะครับ ผมจะมาซื้อไอหินม่วงด้วยนะ นี่ครับ แก่นแท้ปลุกตื่นนะครับ ซื้อดองไว้นะ แล้วก็ซื้อเศษแดงไปเลยนะครับ และนี่ก็เสร็จสำหรับเซเลเทแล้วนะครับ แล้วก็ร้านค้านี่ปกติจะซื้อแล้วก็ไม่รีนะครับ แต่ว่านี่จะรีนะ แล้วก็เราจะมาสู่ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับที่ เพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่านะครับสำหรับสายฟรีที่ตอนแรกผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่ามันจะเก็บหยกยากนะ ก็คือตรงนี้นะ ถ้ามีใช้จ่ายมาเพื่อนๆอาจจะซื้อก็ได้นะครับ เก็บไปวันละนิดวันละหน่อยนะ ไปดู สุ่มเลยนะครับ สุ่มอิจิโกะไว้ตอนนี้ผมสุ่มไป4ครั้งแล้วนะครับ ผมจะสุ่มให้ครบ10ครั้งก่อนนะ แล้วค่อยกด10ครั้ง4ครั้งครับ อันนี้ครั้งที่6แล้วครับ ได้เศษแดงครับ โอเคเลย ครั้งที่7นะ 8 9ได้จินตามนะครับ แล้วก็10ส่วนมากผมอยากได้ตัวคลาส R กับพวก SR ที่มันทำโซได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็10ครั้งนะครับ สุ่มอีก10ครั้งอีก4ครั้งนะครับ ก็จะได้อิจิโกะขาวพอดี โอ้ได้หยก500นะครับ นี่ก็เป็นทริคการประหยัดนะครับ ก็คือกดสุ่มครึ่งราคาไป3วัน3ครั้งนะครับ แล้วก็สุ่มให้ครบ10ครั้ง แล้วค่อยมาสุ่มวันสุดท้ายนะครับ มันจะประหยัดช่วยประหยัดได้อยู่พอควรเนี่ยนะครับ ได้หยกเยอะเนี่ยครับเนี่ย ได้เศษแดงมาด้วย โอ้ได้เศษแดงโอเคเลยครับ หรือครั้งหนึ่ง ได้เป็นฮิโยรินะครับโอเคนะครับผมยังไม่ได้ตัวฮิโยริมานะ เป็นตัวละครใหม่นะครับ
よろしくお願いします。
โอ้ได้หยก500ครับ ถือว่าดวงโอเคอยู่นะครับได้หยกเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ได้อิจิโกะขาวมาแล้วครับเหลือไปเปิดรับตัวนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีกิจกรรมใช้จ่ายมาผมจะสุ่ม กิจกรรมใช้จ่ายมา3วันผมจะสุ่มครั้งหนึ่งแล้วก็กดครึ่งราคาครั้งหนึ่งนะครับ3วันนะ เราก็จะได้เศษแดง2เศษพอดีนะครับ ข้างล่างก็ทำเหมือนกันนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะ แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับผสมอิจิโกะ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีอะไรอยากจะถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ